ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ PUBG Mobile กับการฉลองครบรอบ 7 ปี ด้วยอีเวนต์พิเศษของไทยในทรงวาด วันนี้เราจะพาทุกคนไปตะลุยคาเฟ่ชิคๆ ชิมอาหารสุดอร่อย และถ่ายรูปเก๋ๆในถนนทรงวาด กับหนุ่มๆ trainee จาก CHUANG Asia ทั้ง 10 คน จะสนุกสนานและน่ารักขนาดไหน ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ
อากิค่ะ
เอยจิวาค่ะ
แหม่แต่งตัวแบบนี้นะคะ ก็แน่นอนค่ะ PUBG Mobile อยู่แล้วนะคะ เย้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางเกมนะคะเขามีแคมเปญพิเศษเป็น PUBG Mobile X ส่งว่าเนื่องในโอกาส 7 ปีของเกม PUBG Mobile นั่นเองค่ะ
โดยที่มีกิจกรรมมากมายนะคะ ที่จะเกิดขึ้นที่ย่านทรงวาดนะคะ เริ่มต้นกันที่แคมเปญแรกเลยค่ะ กับ 15 ร้านค้าเลยทีเดียวนะคะโอ้โห
เยอะแยะมากมาย
ใช่ค่ะ มีคาเฟ่ให้ไปชิมอาหารอร่อยๆกันได้นะคะ สมมุติเราไปเข้าร้านค้าแล้วใช่ไหมเรายังจะได้เก็บสะสมสแตมป์เพื่อไปแลกรับของรางวัลอีกค่ะพี่อากิแต่ว่าไม่ได้มีแค่นั้นนะ
เนี่ยมีอะไรอีกมีอะไร
นี่อยู่ข้างหลังเราแล้วนี่ wall art นี่จากศิลปินชาวไทยนะคะ กระจายอยู่ตามทั่วย่านทรงวาดเลยนะคะ ไปตามเก็บถ่ายรูปชิคๆกันได้เลย
มีทั้งอาหารมีทั้งถ่ายรูปเก็บมีทั้งสแตมป์โอ้เยอะแยะมากมายแรงเรา2-4
โอ้โห
คนนี่ไม่พอค่ะ เราจะต้องมีแขกรับเชิญอยู่แล้วนะคะ และก็แขกรับเชิญของเราอ๋อแน่นอนต้องมีค่ะ ไม่ใช่1หรือ2 คน no แล้วไม่ใช่4หรือ5 คนก็ไม่ใช่ แต่มาถึง 10 คนกันเลยทีเดียวนะคะนั่นก็คือ 10 คน trainee จาก CHUANG Asia Season 2 นั่นเองค่ะ
อุ๊ยตอนนี้ทั้งอยากกินแล้วก็อยากไปเจอกับเขาแล้ว
เขามาแล้วเหรอ
ใช่พวกเขาอยู่ที่ร้าน
แล้ว
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นไปเจอกับพวกเขากันเลยค่ะ
โอเคไปค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอานั่งค่ะ
นั่งค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กับหนุ่มๆนะคะ 10 คน trainee จาก CHUANG Asia Season 2 เราจะต้องแนะนำตัวกันก่อนต้องจิโก้โชไก่ Would like you guys to introduce yourself.
สวัสดีครับ พีนัทครับผม มาจากประเทศไทยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อซุนโหลจิเกอร์นะครับยินดีที่ได้รู้จักครับ
สวัสดีครับผมชื่อเชนครับ
เฮ้ย
โอเค
What's up Thailand? This is Rexy 黄一翔。大家好，我是 Rexy 黄一翔。
เท่ๆเท่
Hello，大家好，我是 PUBG 产品。
สวัสดีครับผมชื่อเวทนะครับสวัสดีครับผมชื่อเหยา子豪นะครับ
ว่าไงเพื่อนผมเจอเบียนูราเรียผมว่าพี่เบิ้มเออ
สวัสดีครับผมชื่อโกชินครับ I'm from Japan.
สวัสดีครับธาดาครับผมคนไทยครับ
เมื่อกี้แบบว่าเราเข้ามาเห็นหนุ่มๆเล่น PUBG กันเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องถามกันหน่อย ใครเล่นเก่งสุด Who's the best? Who's the best?
We going to count and then you guys point out, okay?
Point, Okay, point, okay.
One, two, three.
Yes, I'm champion.
Champion.
He is champion of Asian Games as well.
Very good นะすごいすごい
เอาละค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราขอแนะนำร้านของเรานะคะ ร้านของเรามีชื่อว่า FV นั่นเองค่ะร้านนี้นะคะเขามีชื่อเสียงในเรื่องของน้ำผักผลไม้ขนมไทยนะคะ หรือขนมหวานอะไรก็ตามสไตล์ไทยโบราณ ชื่อร้านเขาว่า FV มาจาก Fruits and Vegetables นะคะโอ้กันตา
Yeah, I understand.
ต้องบอกว่าเนี่ยมาแข่งที่ประเทศไทยก็ต้องมาทดลองกินนะคะ เรามีเมนูที่อยากจะแนะนำจริงๆ มาไทยต้องกินเมี่ยงคำ
ใช่
Which one? Which one? Which one?
Which one? อ๋อ没有没有
เมี่ยงคำ
I want try.
Champion first. Champion, champion, champion first.
This,
Let's go, let's go.
Let's go.
How to eat? Oh, this.
Not that.
Delicious.
Hey, hey, hey. No, no, no. Okay.
เอาละค่ะ อิ่มท้องกันไปนะคะ เฮฮาสนุกสนานกันนะคะ ต่อไปต้องมาเล่ากันนิดนึงนะคะ ว่าแคมเปญพิเศษเหล่านี้มันก็ต้องมีกิจกรรมให้เราร่วมสนุกด้วย PUBG Mobile X ทรงวาดแบบนี้นะคะ และกิจกรรมที่ว่านั้นก็คือการสะสมสแตมป์แบบนี้ค่ะ
Art, art. Let's go.
เมื่อมาใช้บริการที่ร้านดังย่านทรงวาด ที่ collab กับ PUBG Mobile รับทันที สแตมป์1ดวงต่อ 1 ร้าน ตามหาร้านใน collab ทั้ง 15 ร้าน รอบทรงวาดได้จากพิกัดบน Facebook PUBG Mobile Official ได้เลย
นี่แหละค่ะก็คือการเก็บสแตมป์นั่นเองค่ะ แต่นอกเหนือจากการล่าสแตมป์นะวันนี้เนี่ยเราเนี่ยมีมินิเกมมาให้หนุ่มๆเนี่ยร่วมเล่นกันด้วย มาทดสอบกันหน่อยดีกว่าว่าทุกคนเนี่ยเก่งแค่ไหนนะคะ เกมแรกเดี๋ยวเราไปรับชมกติกากันเลยค่ะ
เกมที่ 1 เกมนี้มีชื่อว่า เลขต้องห้าม ผู้เล่นจะเริ่มนับจาก 1 และคนถัดไปนับ 2 ตามลำดับ โดยทุกครั้งที่ถึงเลข 7 หรือเลขที่หารด้วย 7 ลงตัว เช่น 7 14 17 21 ให้ทำการพูดว่า PUBG Mobile แทนเลขต้องห้ามดังกล่าว ผู้ที่ทำฟาวล์จะเป็นผู้แพ้ของเกมนี้
และนั่นค่ะก็คือกติกาของเรานั่นเองค่ะ ด้วยความที่เกม PUBG Mobile ของเราเนี่ยครบรอบ 7 ปีแล้ว ตัวเลขที่เราจะเลือกเนี่ยก็เลยจะเป็นเลข 7 นั่นเอง โดยที่คนแพ้ต้องมีบทลงโทษด้วยค่ะ Punishment punishment คนที่จะโดนลงโทษนะคะ ก็คือจะมาจากผู้ที่ชนะเนี่ยจะเลือกบทลงโทษให้ทำหน้าตลกจะให้แบบลุกขึ้นเต้นอะไรก็ได้โอเค
Oh, you don't have to do นะ
อุ้ย
Already?
No,
Already?
So good.
Already?
โอเคค่ะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะคะ มาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว start
One, two, three,
4 5 English 6 6
PUBG Mobile
8 9
10 11
12
13.
14.
What do you want him to do? What do you want him to do?
Funny face, funny face, funny face.
Let's go, let's go.
Go, go, go.
One,
two.
One, two, three.
Okay.
Okay.
Everyone says okay, so we're gonna do okay there.
Okay.
ในเมื่อเราได้ผู้แพ้แล้วนะคะร้านแรกผ่านไปเรายังมีอีกหลายสแตมป์ให้ไปล่าสะสมกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไปร้านต่อไปกันเลยค่ะ
Shades of blue, finding something brand new, new. So ready, set, we vibing. Don't care what we do, new rules we'll pursue. It's a beautiful dance in the summer.
เย้เฮฮาสนุกสนานกันไปนะคะเพราะตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านที่ 2 นะคะ ร้านที่ 2 ของเราวันนี้คือร้าน Artisia นั่นเองค่ะ ขออธิบายนิดหนึ่ง Artisia นะคะ ชื่อ Artisia เป็น 3 คำที่มีความหมายลึกซึ้งค่ะ คำแรก art นะคะชื่อเจ้าของร้านจ้ะแล้วก็ art ที่แปลว่าศิลปะนะคะณจุดนี้ที่ก็คือชา เพราะว่าที่นี่นะคะ เมนู signature อีกหนึ่งอย่างของเขาก็คือชานั่นเองค่ะ แล้วก็คำว่าเอเชีย ศิลปะวัฒนธรรมตะวันออกนะคะ ไปจนถึงการตกแต่งอาหารของเราในวันนี้ด้วยค่ะ
ระหว่างนี้ขอแนะนำก่อนนะคะ คือสำหรับร้านนี้เนี่ยเขา unique มาก ๆ เลยนะคะ เป็นแบบว่าไทยบานอฟฟี่นะคะ โดยที่จะใช้ค่ะคาราเมลน้ำตาลนะคะ แล้วก็มะพร้าวควันเทียนเนี่ยแทนวิปครีมทั่วไปค่ะ ไทยแท้ๆเลยนะคะ ให้ลองก่อนให้ลองชิมก่อน
เย้
Let's try, let's try.
ブルレブルレ。うわ。 Good. Good.
Go, go, go.
เอาละค่ะ อย่างที่บอกไปตอนร้านแรกนะคะว่าเรามีกิจกรรมให้สะสมสแตมป์กันนะคะ เพราะว่ามันเป็น PUBG Mobile X ทรงวาดและนี่เราคุยร้านที่2แล้วใช่ไหมร้านที่2หมายความว่าเราก็ได้สแตมป์ดวงที่ 2 มาเรียบร้อยแล้ว
Second stamp.
Second stamp.
แต่ว่าไม่ได้มีแค่สแตมป์อย่างเดียวนะคะ เรามีเกมที่ 2 เช่นเคยค่ะ
Second game, second game.
กติกาเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยค่ะ
เกมที่ 2 เกมนี้มีชื่อว่าเกมประกอบภาพ โดยเกมนี้จะเล่นกันเป็นคู่ แต่ละคู่จะต้องประกอบภาพให้ครบถ้วน ถูกต้อง คู่ไหนทำได้ไวที่สุดจะเป็นผู้ชนะ คู่ที่ช้าที่สุดจะเป็นผู้แพ้ของเกมนี้
และนั่นก็คือกติกานั่นเองค่ะ รอบนี้เราจะแข่งเป็นคู่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีบทลงโทษเหมือนเดิม และก็แน่นอนเล่นเป็นคู่ก็ต้องโดนลงโทษเป็นคู่ค่ะ ผู้ที่ชนะเนาะก็คือเป็นคู่แรกที่สามารถต่อภาพได้ครบถ้วนก็คือยกมือนะคะ
When you're done, you put your hands up.
เลย
Hey guys.
เป็น winner เลย
Hey guys, guys, guys.
ทีเนี้ยบทลงโทษก็สามารถแบบว่าจ้องตาหรือว่าให้ทำท่าแบบน่ารักน่ารักทั้งคู่ใส่กันอะไรแบบเนี้ยแล้วแต่ผู้ที่ชนะเลยแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยสามารถคุยกันได้准备好了吗
โอเค พร้อมแล้วนะคะ ถ้าเกิดพร้อมแล้ว ready 1 2 3 go.
เอาละค่ะตอนนี้การแข่งขันของเราได้เริ่มต้นขึ้นแล้วดูว่าใครจะเป็นคนชนะนะคะ
จริงจริงไม่ง่ายนะคะไม่ง่ายนะคะเพราะว่า
หลายใบมาก
มันเป็นกราฟิกโอ้โอ้
ได้หน้าแล้วได้หน้าแล้ว
ได้หน้าแล้วเฮ้ยเท่ากันเท่ากัน
ลอกลอกเริ่มลอกเริ่มลอกเร็ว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 
เป็นรูปแล้วเป็นรูปแล้ว
ใช่เริ่มเป็นรูปร่างแล้ว
อุ้ยใกล้แล้วใกล้เคียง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 มีลุ้นมีลุ้น
เฮ้ยโอ้โห
ไม่ไม่ไม่
Wait, they copy me. No way.
Don't forget to put your hands up if you're done.
Maybe this one. This one? No.
ละเอียดอีกละเอียดละเอียดละเอียดไม่มั่วละเอียด
We did it!
First,
We finished.
Okay, we have the first.
We finished.
ถูกค่ะ
ถูกค่ะ
Winner.
Don't be the loser.
Don't be the
No. No. Yeah.
Okay.
เช็คเช็คหน่อยเช็คหน่อยถูกไหมถูกไหม
Rexy, Rexy, still wrong.
Wait, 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 something is wrong, something is wrong.
เย้
โอเคโอเคโอเคทุกคนครบแล้วนะคะ最後まで最後までやってもらいました。ありがとうございます。罰ゲームの時間でございます。 Okay, punishment. What do you want? What do you want them to do?
Peanut hates tickle.
Oh, tickle.
จักจี้
Yeah.
No.
So you stand and you tickle each other. 面白そう。น่าสนุกจังเลย
Maybe I punch, punch.
It's supposed to be a friendly game. <laughs> Okay, the winner said tickle. Tickle! จักจี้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  Ready, start! จักจี้ค่ะโอเคจักจี้โดนน้ำมนต์หรือเปล่าคะโอเคอ่ะอีกคนนึง
He got it, go, he got it, go, he got it.
Ready, set, go!
More, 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 more. Why stop? Why stop?
โอเค終了โอเค
Almost a comedian.
Thank you.
Peanut.
แต่นี่เป็นเพียงแค่ร้านที่ 2 เรายังเหลือสแตมป์อีกหนึ่งดวงดวงสุดท้าย
ดวงสุดท้ายถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะหยุดอยู่แค่ 2 ไม่ได้ เราต้องเอาให้ครบ 3 ดวงค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไปร้านต่อไปกันเลยค่ะ Let's go!
Into the deepest unknown, pain ain't the issue. Move along, you'll get through. We can fall in pouring rain. Doesn't matter, get up, don't stress. These winding seashores, they take us right where we've been wanting to go.
เรามาสู่ร้านสุดท้ายของวันนี้ร้านที่ 3 ค่ะ
เย้
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสำหรับร้านสุดท้ายของเรานะคะมันดารินทีฮาวคือแบบว่าชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะ Tea House นะคะเขาก็ชื่อดังเรื่องชานั่นเองค่ะ แต่ดูการตกแต่งนิดนึงนะคะ แบบว่า style modern Chinese ค่ะ สวยงามมากนะคะ อยู่บนถนนทรงวาดนะคะ และแน่นอนค่ะ ถ้าพูดถึงชาที่เขาแบบว่าเป็นชาพิเศษที่แบบผสมผสานหลายอย่างนะคะ และนอกจากชาเนี่ยสิ่งที่เขามีนอกเหนือจากนั้นก็คืออาหารไทยอร่อยอร่อยนะคะ และที่สำคัญคือที่นี่ yes อร่อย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 นะคะ อร่อยอร่อยอร่อยจังหู้ฮะอร่อยจังหู้
อร่อยจัง
อร่อยจังหู้ก็จะอร่อยจังหู้ขนาดไหนเดี๋ยวก็รู้กันนะคะ
มีใครไม่เคยกินอาหารไทยไหมคะ
Already, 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 everyone professional, professional.
Mango sticky rice.
But you need to try here. พร้อมยัง พร้อมยัง
Are you ready?
Can try? Yes. เขาอยากกินแล้วเขาหิวมากนะคะ เดี๋ยวเราให้หนุ่มๆ เริ่มทานกันเลยดีกว่าค่ะ โอเค now you can start.
Go this one, this one, this one. Chicken.
A little spicy.
Okay.
Oh my.
จังหู
Oh, what is that?
เรจังหู เรจังหูเบิ่ม confirm เฮ้ย
Spicy?
Yeah, still spicy, but
Spicy but okay. Spicy อร่อยมาก
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหม
Yummy.
No, no, no.
อร่อยไหม
Yummy, yummy.
Yummy, yummy. ชอบอ่ะ
ระหว่างกินเรามาคุยกันหน่อยดีกว่า
ได้ค่ะ
อยากถามว่าเนี่ยจาก 10 คนตรงเนี้ยอ่ะไม่นับเราสองคนแล้ว ใครพูดไทยเก่งสุด
เบียน
เบียนครับ
เบียนล่า
เบียนูรา
จริงเหรอเบียนรา
ใช่
เบียนรา your Thai is really good.
ขนาดถามยังอะไรนะเลย
Speak Thai to me.
คนที่ไหน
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 คนที่ไหนปี
คนกรุงเทพ
คนกรุงเทพ
กรุงเทพกรุงเทพปัตตาลุงโอ้กรุงเทพเมื่อกี้นี้คือแบบว่าตอนร้านก่อนหน้าเนี้ยกินของหวานอะทุกคนแบบว่าเห็นของหวานแบบตื่นเต้นมาก อยากรู้ค่ะว่าเวลาซ้อมกันเนี่ยเขาซ้อมหนักกันถึงกับขนาดไม่ได้กินของหวานเลยเหรอ
For 3 months.
3 months, 3 months, really 3 months?
Yes.
ไม่เหนื่อยเหรอ อยากกินนะเวลาแบบว่าซ้อมๆอยู่อยากกินของหวานมีไหมมีอารมณ์นี้ไหม
我觉得这个是根据自己对自己的一个要求吧。
อ่าโอเค ทุกคนจริงจังซ้อมจริงจังว่างั้นนะคะ respect ค่ะ เฮฮากันไปนะคะ นี่ก็ถึงช่วงเวลาของสแตมป์กันแล้ว เราได้สแตมป์ครบ 3 อันแล้วค่ะ เรียบร้อยกันไป เย่ mission complete.
Complete.
หลังจากที่เราเก็บสะสมสแตมป์ได้ครบ 3 ดวงแล้ว เราสามารถนำสแตมป์พาสปอร์ตไปแลกรางวัลกับร้านค้าที่มีจุดแลกได้เลย จากนั้นเราก็จะได้สุ่มรางวัลพิเศษ ซึ่งของรางวัลประกอบไปด้วยของที่ระลึกสุด Exclusive และของรางวัลปัง ๆ อื่น ๆ จาก PUBG Mobile ดูรายละเอียดของรางวัลทั้งหมดบน Facebook PUBG Mobile Official ได้เลย
และนี่ก็คือหน้าตาของ AirDrop นะคะ Mystery AirDrop Box นั่นเองค่ะ
เย้
ก็คือต้องสะสมให้ครบนะ
ใช่ค่ะ
ส สมให้ครบ 3 อันเพื่อที่จะได้มาเปิดกันดีกว่า Let's look what's inside.
เปิดเลย
โอเคนะ Let's go.
ตาค่ะตาค่ะ
かわいいかわいいかわいい
อะไรอ่ะ โอ้
ข้างในก็จะเป็นนะคะสติกเกอร์แล้วก็คลิปต็อกนะคะ character น่ารักน่ารักนะคะカメラに見せちゃってこういうものが入ってますให้ดูนะคะหน้าตาเป็นยังคิว
เย้
น่ารักมากโอเคนะคะ แล้วก็สติกเกอร์แบบนี้ของน่ารักน่ารักแบบนี้ใครอยากได้นะคะ ก็ติดตามกติกาได้ที่ Facebook Fanpage ของ PUBG Mobile เลยค่ะ จัดไปค่ะ เอาละค่ะ อิ่มท้องกันไปแล้วนะคะ สนุกสนานเล่นเกมก็ไปแล้วของรางวัลก็ได้แล้วนะคะ ตอนนี้เราได้เวลาไปถ่ายรูปกับ Wall Art กันแล้วค่ะ เพราะแคมเปญนี้นะคะ มี Wall Art ให้ได้ถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินกันเยอะแยะมากมาย Let's go to photo shoot.
เย้ วันนี้ PUBG Mobile X ทรงวาดมีของรางวัลมาแจกแฟนคลับของหนุ่มๆทั้ง 10 คนนะคะ นั่นคือตั๋ว ticket 5 ใบใช่ค่ะสำหรับการรับชมนะคะในรอบ Final Stage ของรายการช่วงเอเชียซีซั่น2นั่นเองค่ะพี่อากิแต่ว่าวิธีที่จะได้ตั๋วเนี่ยต้องทำยังไงคะ
ใครอยากจะรับตั๋วนะคะ ไม่ยากเลยเพียงแค่ร่วมกิจกรรมที่อีเวนท์ที่เราจะจัดขึ้นที่ลานจอดรถช้างทรงวาดนั่นเองค่ะ วันที่ 29 มีนาคม แต่ใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ไปเลยค่ะที่ Facebook Fanpage PUBG Mobile Official ค่ะ
เย้อ่ะสุดท้ายนี้แล้วนะคะ อยากจะขอตัวแทนนะไหนๆเราก็มีถึง 5 ภาษาอยู่กับเราตรงนี้แล้วนะคะ เลยอยากจะขอตัวแทนทั้ง 5 ภาษาเนี่ยฝากอะไรถึงแฟนคลับนะคะ ที่รอเชียร์พวกเราอยู่ในรายการช่วงเอเชียซีซั่น2ค่ะ ขอเริ่มที่เจ้าบ้านก่อนเลยนะคะ ภาษาไทยไทย
ครับผมก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามพวกเรามาถึงตอนนี้นะครับเส้นทางนี้ก็ใกล้จะจบแล้วยังไงก็ฝากพวกเรา trainee ทั้งหมดด้วย
ใช่ ทุกคนก็อย่าลืม support แล้วก็โหวตเพื่อช่วยเหลือเด็กๆ trainee ทุกคนนะครับ คนที่คุณรักหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเด็กชาติไหนก็ช่างนะครับคือทุกคนเต็มที่มากๆ
ใช่ครับ
ก็อยากให้ช่วย support เด็กๆ ตาดำๆทุกคน
ตาดำๆแล้วฝากเด็กไทยเด็กต่างชาติเด็กทุกชาติเลยนะครับผมใช่ขอบคุณทุกคนที่ support รายการถึงตอนนี้ครับผมครับ
รักนะครับ
ต่อไปค่ะ English Rexy.
I appreciate all the fans who keep supporting us all the time. I really appreciate it, and I love you guys so much. And please keep watching CHUANG Asia 2 and support all of us trainees. Thanks so much.
中文 Chinese อากัว
Hello，大家好，大家好，我是阿光，很感谢你们为我们投票，辛苦你们了。然后也希望在你们给我们投票的时候，能够照顾好自己，然后也要多多吃饭，好好休息。然后今天我们拍的是有关于 PUBG Mobile，还有我们一些泰国的美食。然后希望你们能够多多关注 PUBG Mobile，还有和平精英，然后还有泰国的美食，然后也多多关注创 Asian Season 2，然后多多关注我们，谢谢大家。
Japan 日本語お願いします。OK 更新お願いします。
はい、皆さん、今日僕たちが回った場所だけでもタイの魅力をたくさん知れると思うし、そしてスタンプを集めてこんな素敵なプレゼントをもらえるので、ぜひ皆さん挑戦してみてください。はい、そして僕たちのサポートも皆さん忘れずお願いします。ありがとうございます。
และสุดท้ายนะคะหนุ่มหนึ่งเดียว อินโดนีเซีย
ขอบคุณกับเอ็น Problem bahasa. Halo semuanya, terima kasih banyak udah menonton CHUANG Asia Season 2. Jangan lupa ditonton terus dan tonton terus keseruan kita bersama. Terima kasih dan selalu support kita semua. Terima kasih.
ก็วันนี้สนุกมาก ๆ เลยนะคะ ขอบคุณหนุ่ม ๆ ทุก ๆ คนมาก ๆ เลยนะคะ ที่มาร่วมกิจกรรมแล้วก็แคมเปญกับเรานะคะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะมาเข้าร่วมกิจกรรมแบบที่หนุ่ม ๆทำแบบนี้นะคะ ก็มาได้เลยนะคะที่ย่านทรงวาดนะคะ จัดกิจกรรมนะคะตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคมจนถึงวันที่ 30 เมษายนนี้นะคะ ก็มาตามกินตามถ่ายรูปกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
Thank you ありがとう
Thank you ありがとうございます。